เรียกว่าสุดทางรักไปต่อไม่ไหวแล้วจริงๆ ยื้อไปก็อาจจะมองหน้ากันไม่ติดสำหรับหน่องธนา เล่าสาเหตุรักแพรวาณิชาภัทรพังเกิดจากปัญหาของคนสองคน ไม่เกี่ยวกับมือที่สาม ยอมรับจนถึงตอนนี้ยังรู้สึกรักอีกฝ่ายอยู่ แต่ต้องตัดสินใจจบจะได้ไม่เกลียดกัน และหน่องธนายังบอกว่าได้ดูที่แพรวาให้สัมภาษณ์แล้วแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกัน เพราะตั้งแต่จบกันไปก็ไม่ได้คุยไม่ได้เจอกันเลย สาเหตุที่เลิกก็อย่างที่ฝ่ายหญิงบอกคือเรื่องการทำความเข้าใจกันหลายเรื่อง คุยกันแล้วไม่เข้าใจเราไม่ได้ปุ๊บปั๊บเลิกกัน แต่มันผ่านกระบวนการคุยกันปรับกันมาก่อนตัดสินใจเลิก ก็ปรับและประคับประคองกันมาแล้ว กระทั่งน้องเขาโทรมาบอกเลิกทางโทรศัพท์หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอหน้ากันเลย เรื่องสัญญาณเตือนก็ไม่มีแต่เราเห็นอยู่ว่าหลายครั้งความคิดไม่ตรงกัน แต่ก็ปรับมาเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งคุยกันว่าอาจจะสุดได้แค่นี้ที่น้องบอกว่าหวังว่าจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกัน ตนก็โอเค อยากให้วันหนึ่งเราเจอกันแล้วยิ้มให้กันได้ ที่น้องบอกว่าเลิกทั้งที่ยังรักกันอยู่ตัวเองก็รู้สึกสาเหตุที่เลิกไม่ใช่การทะเลาะกันเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องเล็กๆหลายเรื่อง ถามว่ามีโอกาสรีเทิร์นไหมตนก็ตอบไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้น ไม่มีคนอื่นไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับเรื่องการรีเทิร์นนะคะ ต้องเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคต ว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองคนจะกลับมารีเทิร์นรักกันเหมือนเดิมอีกไหม